สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี ทุกทุกท่านทุกคน FC ทุกทุกท่านทุกคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ วันนี้ก็เริ่มพูดได้ พูดได้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นอาบน้ำเพิ่งจะเสร็จนะ อาบน้ำเพิ่งจะเสร็จ ผมเพิ่งจะแห้ง แต่มันจะมีเลือดซับออกมาตรงแถวนี้หน่อยเนาะ จากการผ่าตัดของพี่นีนะคะ วันนี้ก่อนนี้ก็วันเสาร์ที่ 7 ก็ได้ 4 วันแล้วเนาะ ใช่ปะ <laughs> พี่นีก็ผ่าตัดตั้งแต่วันอังคารที่ 3 อังคารที่ 3 เราก็ใช้เวลาการผ่าตัด 5 ชั่วโมง แล้วก็ดูอาการจนผ่าตัดจน 6 โมงครึ่งเนาะ 6 โมงเช้าครึ่ง แล้วก็ใช้เวลา 5 ชั่วโมงไปสักกี่โมงก็ไม่รู้ แล้วก็พักฟื้นกว่าจะเข้ามาในห้องก็เกือบ 2 ทุ่มนะคะ ทุ่มหนึ่งหรือเท่าไหร่อ่ะ เกือบจำไม่ได้ <laughs> อาการผ่าตัดของเราก็ไปได้ดีนะคะ พี่นีก็อยู่โรงพยาบาลอีก จะอยู่ถึงวันจันทร์นะคะ หมอบอกให้อยู่ถึงวันอังคาร แต่พี่นีขี้เกียจอยู่ เอาแค่วันจันทร์พอ เพราะว่าเริ่มอยากกลับบ้านแล้วเหงาๆเนาะ การผ่าตัดไปได้ดีนะคะ มันก็อย่างที่ว่าทุกอย่างเหมือนเขาขีดมาเนาะ มันจะอยู่ที่โชคจริงๆนะคะทุกคน มันจะอยู่ที่โชคนะคะ อย่างพี่นีเคยเล่าเนาะ ว่าจะมีหมอผ่าตัดให้เรามันจะมี 2 คน ที่พี่นีเคยเล่าว่าพี่นีไปตรวจเข้า EM นะคะ แล้วไปเจอปัญหาว่าพี่นีเป็นกระดูกทับเส้นอย่างแรงนะคะ คือว่าผ่าตัดอย่างเดียวเนาะ แล้วหมอเขานัดให้พี่นี จากพี่นีเคยเล่ามาว่าวันที่ 29 ของเดือนนู้นน่ะ <laughs> เดือนไหน ที่พี่นีไปเข้า EM แล้ววันที่ 30 พี่นีก็จะต้องไปฟังผลการ ตรวจ แต่ทีนี้พี่นีบอกว่า พี่นีไม่มีเงินค่ารถนะ เพราะเราไม่อยากจะรบกวนลูกเราก็เลย และอีกอย่างคิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรเยอะ เราก็เลยไม่ ปฏิเสธหมอเลื่อนหมอนัดหมอไปดีฝ่า ว่าวันที่ 30 เราไม่ได้ไปฟังผลนะ แต่ผลสุดท้ายหมอเขาก็โทรหาเรา แล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่หมอจะต้อง holiday กันด้วยเนาะเพราะมันจะเป็นช่วงของ ปักเนาะที่เขาเทศกาลพระเจ้าขึ้นสวรรค์อะไรนั่นนะคะมันจะเป็นช่วงหยุดของเขานะ2 อาทิตย์ พี่นีก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องมันก็จะเป็นมาโชคดีของพี่นีนะที่เรามาได้หมอคนนี้นะคะ เรื่องที่ว่าพี่นีอาจจะเล่าดีไม่ดีเนาะ มันเหมือนว่าเขาขีดมา ชุดนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่ <laughs> ถ้าสมมติว่าเราไป วันที่ 30พี่นีไปคุยกับหมอ พี่นีก็คุยไม่รู้เรื่องนะคะ คุยไม่รู้เรื่อง เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้หมอผ่าตัดอย่างนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่า โชคดีที่เราปฏิเสธวันที่ 30 เดือนนู้นนะคะ ว่าเราไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปตามนัด แล้วพอตกว่าหมอวันที่ 29 ของเดือน ก่อนเนาะ ที่นัดกับหมอแล้วลูกชายไปด้วยเนาะแต่ก่อนที่ว่าเรา วันที่ 29 ก่อนจะนัดหมอก็ส่ง เรื่องของเราไปให้หมออีกคนนึงแล้วนะคะ หมอที่คลินิกอีกหนึ่งคลินิกหมอผ่าตัด ให้เขาดูอาการผ่าตัดเรานะคะ แต่เผอิญ พอวันที่ 29 เดือน ก่อนนู้นเนาะ ก่อนที่พี่นีจะผ่าตัดที่พี่นีเคยเล่าว่าที่ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนผ่าตัดด่วนเพราะหมอเขาให้เข้า มาโรงพยาบาลใหญ่ด่วนนะคะ แต่เผอิญพี่นีผ่าตัดไม่ได้ เพราะว่ามันมี ไปให้ยาในเส้นเลือดแรงนะคะ พี่นีก็อาจจะเล่าสับสนมีคนหลายคนเขาก็จะว่าพี่นีโกหกมานั่งพูดอะไร อาจจะเล่าไม่ดีนะคะ แต่ผลสุดท้ายมันก็ผ่าตัดไม่ได้ พี่นีก็ต้องกลับบ้านไปรอให้ฤทธิ์ยา หมดก่อนเพราะพี่นีไปให้ยาทุก2 เดือนเข้าทางเส้นเลือด นะคะ แล้วก็ พอเสร็จเราก็ได้ผ่าตัดกำหนดผ่าตัดเมื่อวันที่ 3ที่ผ่านมา แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นความโชคดีของเราที่ว่า ที่เรามาฉุกเฉินแล้วเราได้มาเจอกับหมอคนนี้นะคะ เพราะหมอคนนี้ เขาเหมือนช่วยชีวิตของพี่นีเลยนะคะมัน เหมือนก็เขาตั้งใจทำงานเหมือนว่าเขารอคอยที่จะช่วยเหลือ เราจริงๆนะคะเพราะว่าเราก็ยังคิดยังคุยกับลูกว่าถ้าเราไม่มาฉุกเฉินตรงนี้ เรา รอ กำหนดผ่าตัดจากหมอคนนั้น เราก็ไม่รู้นะคะว่าหมอคนนั้นจะผ่าตัดเรายังไงเราก็คิดว่าหมอก็เก่งแต่การ ทุกคนแต่การที่เราพูดเราคุย มันจะต่างกันนะคะหมอคนนั้นมันจะคล้ายๆกับว่า ขี้คุยนะคะและอีกอย่างหนึ่ง เขาจะให้เรา7% นะที่ว่า มี ผลที่ว่า 7% ที่มันจะอันตราย แต่หมอคนนี้จะบอกว่า 1-2% นะถ้าว่ามันจะอันตรายนะมันจะพลาดผิดพลาดเนาะแต่หมอคนนู้น7นะคะ การที่เราคุยได้คุยกับหมอ2คน หมอที่ผ่าตัดจากคนนั้นนะคะลูกชายก็บอกคนนั้นเหมือนกับแบบ อาการคุยจะเยอะไปพูด มากเกินไปแต่หมอคนนี้เขา พูดน้อยแต่คุยหนักนะคุยในเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหตุและเป็นผล น่าเชื่อถือและการที่ว่าผ่าตัดพี่นีตื่นขึ้นมาปุ๊บ คือเรา อาการชาของเราตามแขนตามขาตามอะไร มัน เบาลงนะคะแต่ว่าการปวดหัวปวดอะไรมันก็ยังอยู่ มันก็เป็นธรรมดานะเพราะการผ่าตัด นะคะผ่าตัด หมอก็จะพูดมาดูทุกวันนะคะหมอก็จะบอกว่าดีใจมากๆนะคะ ดีใจมากๆที่ว่าการผ่าตัดครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีแล้วก็ ทำให้พี่นีมามีชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกหมอบอก ฉันดีใจ ผมดีใจมากที่ผมสามารถช่วยให้คุณกลับมา มีชีวิต ใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าการที่เราเดินโปะๆเปียกๆเดินก็ล้มนะแขนก็ยกไม่ขึ้นนะอันนี้ยกขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวออกกำลังหน่อยมันก็ยังมีขัดๆอยู่นะคะตรงประสาทเราที่เราปิด มันปิดมามันมึนตึ๊บมาตลอดกี่ชาติก็ไม่รู้นะ มันก็เพิ่งจะมาเริ่ม โปร่งนะคะมันเริ่มโล่งๆนะสมองที่มันติดๆตันๆที่คิดอะไรไม่ออกมันเหมือนดีขึ้นนะคะ มันเหมือนจะขึ้นมาดีมันเหมือนว่าความคิดความอ่านของเรากำลังจะเปลี่ยนนะคะ กำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะเหมือนชีวิตของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงในทาง ดีเมื่อ เรามีความรู้สึกว่าสุขภาพของเราจะกลับมาดีนะคะทุกคน ถ้าแผลนี่ก็ อาการอักเสบเจ็บที่ก็เริ่มเบาลงนะคะ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แผลนี่ก็จะเริ่มแห้งนะคะ แล้วก็ ที่กระดูกทับเส้นตรงต้นคอของเรานี่เดี๋ยวเราทำการบำบัดบริหารนะคะ แล้วก็ ขาที่เราชาๆก็ ดีขึ้นเนาะ สมองเหมือนที่มันตีบตันมันก็โล่งๆดู มันเหมือนว่าเราจะมีความคิดขึ้นมา มันเหมือนมีชีวิต มันก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วล่ะค่ะทุกคน พี่นีก็ดีใจนะคะที่ได้ผ่าตัดครั้งนี้ก็เราไม่พลาดนะคะ บางครั้งการเดินทางการไม่มีเงิน มันก็อาจจะช่วย ชะตาชีวิตของเรา เพราะว่าวันนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่นี มีเงินค่ารถ ไปหาหมอ เราก็จะ ได้ หมอคนนั้นนะคะ เราก็จะไม่ได้หมอคนนี้เนาะ เพราะว่าการที่เรา ไม่ไปขนไฟเอาเงินกับลูกไปหาหมอ เราก็เลยไม่ได้ หมอคนนั้นนะ เราก็เลยได้ <laughs> ก็คือเนี่ยมันเขาขีดมานะ มันเหมือนเขาขีดมานะ มันเหมือนกับเขาชี้มา ว่า แคล้วคลาดนะ ให้แคล้วคลาด พี่นีก็ไม่รู้ว่าอะไรจะจริงหรือไม่จริงนะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราดีใจนะคะ ที่ได้หมอคนนี้ทำการผ่าตัดให้เรา เดี๋ยวพี่นีแข็งแรงกลับบ้านนะคะ ก็แผลหาย พี่นีก็จะ ถ่ายทอด สุขภาพที่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของพี่นีนะคะ ให้ FC ดูนะคะ เราก็จะแต่งตัวสวยๆ เพราะว่า เมื่ออาการชาของเรามันหาย แข้งขาเรามีแรงขึ้นสมองปลอดโปร่ง ไม่มืดไม่ทึบ มันก็เหมือนกับชีวิตใหม่ เพราะว่าการคิดของเรามันก็จะมีเวลาคิด ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ปวด มันไม่ระบม มันไม่ เขาเรียกอะไรอะ สมองมันตีบตามเส้นเลือดมันตีบ เราก็จะไม่คิด เราจะคิดอะไรไม่ออกนะ <laughs> อันนี้มันเหมือนว่าเรา มีอะไร ความคิดของเรามันจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะ มันเหมือนมันมีแสงสว่าง เข้ามานะคะ แต่ตอนนี้ อาการโลเลของเรามันก็ยังโลเลอยู่ เพราะว่าผ่าตัดเพิ่งจะ ผ่านไปนะคะ แล้วก็ เราก็ยังไม่ฟื้นฟูนะคะ เราก็พี่นีก็ค่อยจะค่อยๆ เพราะว่าเขาจะส่งตัวไปทำกายบำบัด1 เดือน แต่ บังเอิญว่าไม่ต้องส่งแล้วนะคะ เพราะว่าพี่นีสามารถ ลุกขึ้นมาอาบน้ำเองได้ ใส่เสื้อผ้าเองได้นะคะ เดินได้ ไปลองชงกาแฟลองทดลองทำ อาหารทำอะไรที่โรงพยาบาลก็จะมีที่ให้เราทดลองดูนะคะ ว่าเราสามารถจะทำอะไรเองได้ไหม ถ้าทำได้ก็เลยไม่ต้อง ไปนะคะ ไม่ต้องไป บำบัด1 เดือนนะคะ หรือ3 อาทิตย์ เพราะว่า ถ้าไป เขาจะเอาสถานที่ไว้สำหรับคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จริงๆนะคะ เราถึงไปพี่นีก็ดีใจว่าพี่นีไม่ต้องไปนะคะ เพราะก็อยากกลับบ้านแล้วนะคะ เอาล่ะคลิปนี้อาจจะพูดไม่ได้ดีแล้วก็มาส่งข่าวให้ FC ทุกๆท่านทุกคนว่า พี่นีดีใจ หมอก็ดีใจ ลูกก็ดีใจ ทุกคนก็ดีใจ ที่การผ่าตัดของพี่นีกลับ ผ่านไปด้วยดี แล้วก็ชีวิตของพี่นี ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พี่นีก็คิดว่าเมื่ออาการชาของเราหาย ทุกอย่างมันก็ความคิดความอ่านของเราก็จะดีขึ้น อะไรมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ พี่นีก็ มีความคิดว่า ดีแน่นะ <laughs> พี่นีก็จะ พยายาม ทำคลิปทำอะไรให้มีประโยชน์แก่ FC ทุกๆท่านทุกคนนะคะ พี่นีก็ ไม่ได้ทาลิปสติก ไม่ได้แต่งหน้าอะไรนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ครีมนี่น้องยันก็ไปซื้อมาให้นะคะ ก็ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลยนะคะ ก็คิดว่า มาโรงพยาบาลเนาะไม่ต้องได้แต่งนะคะ <laughs> ก็ ไม่เมื่อวานก็มีคนมาเยี่ยมหลายคนอยู่นะ เมื่อวานกับวันก่อนนะ วันนี้ก็ไม่มีคนมาเยี่ยม วันนี้ไม่มีใครมาเยี่ยมนะคะ เราก็จะ นอน นอน เพราะว่าเมื่อกี้ออกไปทำเดินไปทำนู่นทำนี่ ไปทดลอง ไม่ใช่เมื่อกี้นะเมื่อตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะ ไปทดลอง เก็บชามเก็บอะไร ล้างดู เก็บ ทำกาแฟดูนะคะเขาให้ไปแล้วไปทดลองทำ เราทำได้ก็เลย โอเคเราจะไปทำกายบำบัดอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ คงใช้เวลาไม่นานนะ ปกติเขาบอกว่า5-6 เดือนนะ แต่ของพี่นีจะคงไม่ถึงนะคะ ดวงดีบุญดีมากนะคะ สวัสดีค่ะ